สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ เจอกันอีกแล้วในทุกค่ำคืน วันนี้ก็เช่นกัน วันนี้เดือนใหม่แล้วนะคะทุกคน วันที่สองแล้วเนาะ วันอังคาร เดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตพลังงานความรู้สึก ใครก็ตามที่คุณนึกถึงหน้าณเวลานี้ ตอนนี้ เขาคนนั้นเป็นอย่างไร เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบอธิษฐาน นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานของคุณที่ผ่านมาจนถึงค่ำคืนนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไร ดวง random นะคะทุกคน คำว่า random คือดวงสุ่ม บางคนอาจจะส่งสุ่มตรงกับคุณมากบ้าง บาง บางท่านตรงน้อยหน่อย บางคนบางคลิปอาจจะไม่ตรงเลยด้วยซ้ำไป หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางเพื่อความบันเทิง ดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดดีกว่า ไม่ดีไม่ใช่ก็ลองไปฟังคลิปอื่นๆของหมอก็ได้ค่ะ มารับชมรับฟังกันเลย แม่หมอขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ เออ ใบแรกเลยนะคะทุกคน เก้าดาบ ที่ผ่านมาจนถึงณคืนนี้ก็ได้ ที่ผ่านมาหมอเคยพูดตลอดเนาะ เวลาคุณฟังคลิปของหมอมินนะ เวลานี้ที่ผ่านมาก็คือ สามสิบ นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้ ห้าหก วันที่แล้ว แต่ถ้าเป็นปีที่แล้ว ลักษณะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะ นะคะ ไพ่เก้าดาบเนี่ย หมอมินว่าที่ผ่านมาจนถึงตอนเนี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัด กดดัน คิดมาก เครียดอะไรบางอย่าง แต่ถ้าท่านใด โอ๊ยหมอไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ไม่ได้เป็นชอบฟังคลิปหมอเฉยๆ คุณอาจจะเป็นคนนอนไม่หลับนะคะ ทุกคนลองปรับเปลี่ยนการนอนนะคะ ออกกำลังกายแบบนั้นดูนะคะ กลางวันนะคะ อ่า บางทีบางท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยน balance ชีวิตนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะเป็นเรื่องถ้าเป็นความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องความอึดอัดความเครียดกังวลอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ มาดูใบต่อมา อันนี้ธาตุลมนะ ตุลกุมเมถุน บางคนไพ่ปิดกั้นกันไปแล้วนะใบนี้นะคะ ถ้าหนักกว่านั้นคือกำแพงคือบล็อก ที่ผ่านมาเจ็ดดาบค่ะทุกคน ธาตุลมสองใบเลย ความรักนี้แน่นอนล่ะค่ะ เจ็ดดาบ มีบางคนทำอะไรไม่ซื่อสัตย์กับเรา เรารู้นะคะ เรารู้ เพียงแต่เราจะพูดไหมนะคะ ไม่ซื่อสัตย์ ไพ่เจ็ดดาบนี่นะคะ คนที่มีความลับเยอะ ไม่ค่อยเปิดเผย อันนี้ซอฟแล้วนะคะ คือไม่ค่อยเปิดเผย มีความลับเยอะ อันเนี้ย แต่ถ้าคือไพ่ตามตรงเลย ตามเจ็ดดาบก็คือแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ แอบอะไรเช่น ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ยกตัวอย่างแอบแชท ถ้ามีคุณอยู่ คุยกับคุณอยู่ คบกับคุณเป็นแฟนก็ได้ แอบแชท แอบคุย ก็คือแอบทำอะไรลับหลัง แต่ความแอบไม่มีอะค่ะ ทุกคนเห็นไหม เจ็ดดาบ ห้าดาบเขาปักไว้ตรงนี้ สองดาบที่ร่วงเห็นไหมคะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนภาพไพ่แบบนี้ก็คือ แน่นอนละทำอะไรไว้นะคะ ลับหลังก็ตามวันหนึ่งเราก็ต้องรู้ แม่หมอว่าคุณรู้แล้วล่ะ คนที่ไม่ซื่อสัตย์จริงใจกับเรานะคะ The Tower ค่ะ คนเกิดวันอังคาร นะคะเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะทุกคน ชีวิตเราเคยพังมามาก เคยเสียใจ เจ็ดดาบบวก The Tower คือจับอะไรได้โป๊ะแตก นะคะบางคนที่ผ่านมาแม่หมอบอกเลยเนี่ยเก้าดาบเห็นไหมรูปร่างแบบนี้คือ เราเราทุกข์ใจเรื่องความรักที่เรารู้ว่าใครบางคน นอกใจเรา เราคิดไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายก็อาจจะแบบ ผอมลงนะคะแต่ว่าเราไม่ใช่คนที่ไปฟูมฟายร้องไห้ให้ใครฟังเก็บอาการนะคะเก้าดาบเนี่ยเก็บความรู้สึกความทุกข์เรา นะคะทุกคน ขอดูนะคะ ควีนเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ในความรักความสัมพันธ์ที่จริงหมอพูดเลยนะคุณก็เป็นคนที่อยู่ได้ที่จริงนะคะคำว่าควีนเหรียญถ้าคุณไปฟังไปอ่านตำรามานะคะทุกคน เป็นคนที่มั่นคงในด้านการเงินมากๆบางคนก็ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้เลยบางคนร่ำรวยมั่นคงหน้าที่การงานการเงินดี แต่อย่างน้อยบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเคยคอมเมนต์ก็คืออย่างน้อยเราก็ดูแลตัวเองได้ดีหรือถือเหรียญอยู่ในมือเรา support บางคนคือคือให้ค่ะทุกคนไม่ได้แปลว่าให้เงินอย่างเดียวนะให้ใจนี่แหละ ให้ความรักมองถึงอนาคตที่จะก่อร่างสร้างตัวด้วยกันแต่มันก็ใจพังไปแล้วความรู้สึกมันพัง นะคะณเวลานี้ควีนเหรียญเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่า คุณรักตัวเองมากๆประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ให้เรา ได้รู้ว่าตระหนักรู้ว่า เราสำคัญที่สุด นะคะสุขภาพใจ นะคะสุขภาพอะไรก็ตามสุขภาพจิตความรู้สึกดีๆนะคะอะไรก็ตามแม่หมอว่าตอนนี้คุณรักตัวเองมากแล้วคุณนิ่งมาก นะนิ่งมากๆอันนี้ธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกร The Empress ค่ะทุกคนไพ่ใบนี้บางคนอาจจะวนเวียนนะคุณหลายรอบนะคะ The Empress คนเกิดวันศุกร์แน่นอนละค่ะหมอเคยอธิบายไพ่ The Empress มาหลายมาหลายครั้งละนะไพ่ก็มีเจ็ดสิบแปดใบค่ะทุกคนถ้าคุณมาฟังเนี่ยคุณจะรู้ความหมายไพ่เยอะกับหมอมินเนี่ย The Empress ค่ะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้คุณลองสังเกตดูนะ ถ้าอยู่ในครอบครัวคุณคุณจะเป็นคนที่แบบ support คนอื่น ดูแลคนอื่นอยู่ใกล้ใครคุณก็มีแต่จิตที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตา นะคะ เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีอะไรพวกนั้นนะคะได้ด้วย แต่แน่นอนล่ะถ้าคนที่ศีลไม่เสมอกันอย่าลืมนะคะคำนี้นะ คุณเกิดมาเพราะว่าพร้อมพร้อมอาจจะบุญวาสนาจิตใจที่แบบ จิตใจที่ที่เอื้อเฟื้อเมตตานะคะถ้า อะไรที่มันพังหมอพูดนะคะ The Tower ขึ้นมา บางอย่างที่มันคลอนแคลนงอนแง่นไม่มั่นคงหรือเขาเจ็ดดาบทำอะไรลับหลังเรา บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะเบิกเนตรให้คุณรู้ว่าคนนี้ทำอะไรลับหลังคุณนะ หรืออะไรที่มันไม่ดี นะคะมันไม่งามต่อสิ่งที่เราเคยรักเราทุ่มเทเราจริงใจท่านอาจจะให้คุณรู้ก็ได้ นะอะไรที่คุณเหนื่อยมานานบางทีมันถึงจุดแล้วค่ะที่จะต้องปล่อยไป ที่จะต้องพังถ้ามันดี มันจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอย่างแรกคือดีต่อใจ ไพ่ใบนี้นะคะทุกคนแม่หมอว่าบางท่านหันมาดูแลความรู้สึกตัวเองแล้วรักตัวเองมากขึ้น ทุกอย่างปล่อยไปเห็นไหมที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับเรา แต่มันจะผ่านไปถ้าท่านใดมาฟังคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปอนาคตของคุณหมายถึงชีวิตเราต้องก้าวต่อไป แต่เราจะอยู่ได้ เราจะเริ่มมีความสุขสองใบนี้ขึ้นมา เด็กถือไม้เท้าค่ะทุกคน บางคนคุยกับคนอายุน้อยไหม อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางคนยังรอใครอยู่ใบนี้นะคะอ่าไพ่บางอย่างมันจะแตกต่างกันกันนะคะ บางคนยังรอใครอยู่ หรือ The Tower เป็นเป็นห่วงช่วงเวลาที่เราถล่มกันไปทะเลาะกันไปได้ด้วย หรือความรักความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้อาจจะไปไปกลับกลับอยู่หลายครั้งแล้วก็ได้ แต่ความสัมพันธ์คุณเห็นไหมคะไพ่เพจ ขึ้นมาชุดใหญ่คุณทุ่มเทคุณใส่ใจคุณ คุณแบบเต็มที่อ่ะแต่เขาให้มาแค่หยิบมือเดียวเด็กไพ่เพจบางทีไม่ใช่อายุน้อยเสมอไป อาจจะอายุเท่าหรือมากกว่าคุณก็ได้ แต่เพียงแต่ท่านอาจจะแปลว่าความรักที่คุณให้ไปยิ่งใหญ่เดมเพจควีนเหรียญเนาะแต่ได้กลับมาเป็นแลได้เราให้เป็นแบบเต็มร้อยค่ะ ได้กลับมาแค่สองสามอย่างเงี้ยทุกคน นะคะมาดูใบต่อมานะสองดาบค่ะ ถ้าท่านใดอยู่ในช่วงที่ลังเลไม่แน่ใจ คุณมี สัญชาตญาณ หรือนะคะแม่หมอบอกเลย อะไรที่คุณตัดสินใจแปลว่าคุณไม่ใช่เพิ่งแบบใช้อารมณ์ค่ะ ไพ่พวกนี้คุณหนักแน่นนะควีนเหรียญเนี่ยมั่นคงมากทำอะไรเป็น step step นะคะตอนนี้คุณกำลังมานั่งดูใจตัวเอง นั่งคิดทบทวนอะไรบางอย่าง ถึงแม้คุณบอกเราไม่ได้นิ่งหรอกหมอเขานิ่งไปเอง มันเป็นโอกาสที่เราต้องทบทวนแล้วล่ะค่ะทุกคนเราไม่วิ่งตามใครแล้ว <coughs> เรามานั่งทบทวนความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า เราเป็น Empress กับ Queen เหรียญเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมามามากแล้วณตอนนี้ คุณไม่ต้องสับสนอะไรแล้วนะคะ เลือกเลือก เลือกรักตัวเอง เลือก support จิตใจตัวเองดีกว่า แต่กรณีบางท่านสองดาบบวก The Tower ก็แปลว่าความสัมพันธ์นี้ คุณมีปัญหาบางคนพ่อแง่แม่งอนไม่เข้าใจกันหรือ บางท่านเจ็ดดาบนะคะทุกคน คุณไปคุณอาจจะมีแฟนที่เขาแบบทำอะไรแบบชอบเล นะคะชอบเลอย่างเงี้ยนะคะเจ้าชู้กุ้มกิ่มแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะหลายครั้งแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นเรื่องราวที่เออฉันต้องพูดละ แล้วก็เลยแตกหักกันห่างกันออกมาได้ด้วย กรณีบางท่าน แต่แน่นอนสองใบสามใบนี้แม่หมอว่าคุณจะเริ่มอยู่ได้ สิบไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟแม่สิงหโน อะไรก็ตามที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้แม่หมอบอกว่าคุณแบกทุกอย่างแล้ว เต็มที่แล้ว ถึงเวลาที่เราต้องรักตัวเองแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมอันนี้คือบ้านหรือตึกวิหารก็ตามก็คือที่อยู่อาศัยแหละ ความหมายคือ ไม่ว่าคุณดีลกับใคร ไม่ว่าจะไม่ยังไม่มีสถานะ แต่เราทุ่มเทค่ะสีไม้เท้าแปลว่าแบกแปลว่าคุณทุ่มเท คุณใส่ใจ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ จะได้มีความสามารถที่ เริ่มบันไดขั้นหนึ่งกับสองสามสี่ตามเลเวลที่เราคบ กรณีบางคนเป็นแฟนบางท่านก็เป็นครอบครัว แต่มันก็ต้องมันพัง เพราะว่าบางอย่างมันพังแม่หมอเคยบอกเนาะใบนี้ อะไรที่มันไม่มั่นคง มันอาจจะพังจบตรงนี้ เจ็บแต่จบนะคะทุกคนได้ด้วย บางทีสุดยื้อแล้วนะ มันยื้อมานานแล้วเหนื่อยมานาน มันถึงเวลาที่ต้องแตกหักพัง เพื่อให้เราได้ตัดสินใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แม่หมอว่าการเงินการทองบางท่านอาจจะเริ่มดีขึ้น คุณยังคงมั่นคง บางคนทำงานเยอะ นะคะ ภาระหน้าที่เยอะมากๆ แม่หมอก็เอาใจช่วย บางคนทำหลายอย่าง บางคนเป็นเสาหลักครอบครัว บางท่านเป็น เจ้าของกิจการบริษัท หรือบางคนถึงแม้จะเป็นลูกน้องก็ตาม แต่เราหน้าที่การงานโตหรือทำอะไรหลายอย่างรับผิดชอบเยอะ นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องกังวล มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่มันจะมีทางของมันเสมอค่ะทุกคน แม่หมอขอดูฝั่งเขานะคะอ่ะ บางคน ไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ขึ้นมาตะกี้ The Empress ก็อาจจะเป็นพระแม่อุมานะคะ มาดู มาดูตัวตนของคนที่คุณนึกถึงดีกว่าค่ะ เขาเป็นอย่างไร อาจจะเปิดถึง ห้าถึงเจ็ด ใบนะคะ แล้วค่อยมาอ่านใจเนาะ อ่า หกดาบค่ะใบแรก แน่นอนละค่ะ เมื่อมีปัญหา นะ บางคนบอก เออหมอไม่มีปัญหานะ อยู่ๆหายไปเลย หมอแค่อยากจะบอกคุณแบบนี้ค่ะ หมอบอกคุณเลยนะว่า มันต้องมีสาเหตุแน่นอน เพียงแต่เขาจะบอกเราไหม หรือเพียงแต่เราจะรู้สาเหตุไหม เขาอาจจะ เขาอาจจะมี เหตุผลอะไรก็ตาม แต่มันก็แต่ห่างออกไปไม่ได้บอกมันก็เสียใจแล้วค่ะทุกคน แต่ทีนี้บางคนบอกว่าไพ่ใบนี้คือคุณเฟดออกมาแล้ว หรือต่างคนต่างถอยออกมา ถ้าไม่ฟังเขาก็ฟังคุณ เพียงแต่ เพิ่งหนึ่งวันไหม บางคนหกวัน บางคนหนึ่งสัปดาห์ บางคนสอง บางคนบวกหกเดือน บางคนเป็นหกปีก็ได้นะคะ เฟดออกมา มาดูใบต่อมานะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนว่างเปล่า ความพยายามที่มีคุณต่อใครบางคนที่จะไปให้มันถึงฝั่งมันไม่ถึงแล้วค่ะ มันล่มกลางทางดูดาบทิ่มเรือนะคะ Queen of Swords ค่ะทุกคน คุณ คุณน่าจะหนึ่งนะคะ น่าจะมีประเด็นเจ็ดดาบขึ้นมาก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ ประเด็นเช่นคุณไปจับได้ คุณไปรู้อะไรมานะ แอบแชทแอบเลหรือทำอะไรที่ไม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 ่น่ารักกับเราแหละ ไพ่ Queen of Swords แปลว่าคุณตัด แต่อย่าลืมนะคะมือที่คุณยื่นออกมาบางกรณี คุณอาจจะเคยให้โอกาสให้อภัยหรือเคยพูดอะไรไว้แล้ว แต่เขาก็ยังทำอีกก็ได้ ใบนี้คุณตัดก็ได้ค่ะ ตัดหนึ่งนะคะ เราเราอาจจะทนมานานหรือมันมีประเด็นมาบ่อยแล้วก็ได้ หรือกรณีบางท่านน่ะสองดาบกับ Queen of Swords ขึ้นมาคือพ่อแง่แม่งอน ช่วงนี้เลยเฟดออกมาได้ด้วยนะคะ ห้าดาบค่ะทุกคน อืม ห้าดาบ เขาเป็นยังไง ตัวคนคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้คนหนึ่งแหละ นะคะ หรือห้าดาบชอบเอาชนะ นะคะ ชอบเอาชนะ นะ คุณคุยกับห้าดาบนี่ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะทุกคน ถ้าเขาไม่มีไพ่สมทบอยู่ข้างๆเป็นน้ำอะนะ เป็น เพราะว่าคนคนนี้หนึ่งเอาแต่ใจ ความคิดเห็น เราไม่ค่อยตรงกับเขา เราไม่ว่าคุณจะพูดอะไร คุณจะอึดอัดกดดันเสมอก้าวดาบคุณขึ้นมา กลัวพูดผิดหูเขาก็มี นะคะ หรือเขาชอบเอาชนะเรา เราที่จริงเราก็เป็นคนเก่งคนนึง เราก็ไม่ยอมคนนึง แต่กับคนนี้เราไม่ ไม่อยากมีปัญหานะทุกคน เพราะเรารัก แต่แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องมีนะคะ เพราะเขาเอาแต่ใจ นะคะ แล้วเขาก็ชอบเอาชนะนะ ถ้าช่วงนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึง แต่เขาก็อาจจะชอบเอาชนะ รอคุณทักมาวันนั้นได้ด้วย สามถ้วยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชอบกิน เที่ยวเล่นดื่มได้ด้วย หรือช่วงนี้ติดเพื่อน หรือความสัมพันธ์นี้ สามถ้วยค่ะ เจอเจ็ดดาบนะคะ ต้องไพ่เนี่ยมันต้องอ่านโยกกันหลายๆใบนะทุกคน เจ็ดดาบฝั่งคุณขึ้นมาสามถ้วยเนี่ย มันจะตีความหมายไปอื่นไม่ได้ ถ้าหมออ่านไปแล้วว่าเออชอบสนุกสนานกินเที่ยวเล่นดื่ม ถ้าบวกเจ็ดดาบเข้าไป แปลว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะต้องมีคนใครคนหนึ่งที่ดึงความสัมพันธ์มาสามเศร้าแล้วกันนะคะ รักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์นี้คุณเป็นคนคุยเขาไม่ชัดเจน คุยกับใครเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าดึงเข้ามาหมอขอทายตามไพ่นะคะ คือดูดวงไพ่เนี่ย อ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะทุกคน ดึงคนใกล้ชิด เช่น คนในกลุ่มงาน กลุ่มสายเพื่อนในบริษัทออฟฟิศนะคะ ใกล้กัน ความรักบางท่านอาจจะเป็นเรื่องเมื่อก่อนอยู่ใกล้กัน แต่เพราะงานเงินเรียนอะไรบางอย่างไกลกัน พอเขาได้อยู่ใกล้ใครมันก็อ่อนไหวก็ได้นะคะ แต่รู้แล้วคุณไม่เอานะคะ นะ บางคนก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้ละค่ะ แบบ แอบแชทแอบอะไร แต่มันก็บ่งบอกว่าไม่ ไม่ซื่อสัตย์นะคะ สามไม้เท้า เอ่อ ขออภัยค่ะ นี่แปดไม้เท้านะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้คิดอะไรรู้ไหมคะ เขานึกถึง เขาอยากคุยกับคุณ หรือเขาทักคุณมาแล้วก็ได้ แต่ Queen of Swords คุณไม่เอา คุณตัดแล้ว กรณีบางท่านอาจจะตัดจบไปแล้ว หรือถ้าช่วงนี้คือคุณใจแข็งคุณนิ่ง ถ้าเป็นเรื่องหัวร้อนไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับผิดใดๆ คุณก็ไม่ยอมแล้วนะคะทุกคน คำว่าไม่ยอมไม่ได้แปลว่าเราต้องไปทะเลาะกับเขา เรานิ่ง เราไม่ ไม่ง้อ ไม่ตื้อ ไม่ทักไป เมื่อก่อนถ้าคุณเคยทักไป เป็นอะไร เหมือนเหมือนบ่งบอกว่าเราง้อก่อนนะ ไม่จำเป็นต้องพูดว่า เออ ขอโทษง้ออะไรก็ได้ บ่งบอกว่า เออ เขา มีปัญหาปุ๊บ เขาหายไป แล้วคุณเป็นคนทักก่อนนะคะ ตอนนี้คุณไม่ทำแล้ว แบบนั้นนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะใบนี้ อ่า นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เดวิลนั่นแหละค่ะทุกคน คนเกิดวันพุธกลางคืน คนคนนี้คิดถึงคุณมาก ตอนนี้ถ้ามีประเด็นอะไรก็ตาม ตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็คิดถึงคุณ คุณกับเขายังพันธนาการกัน บางท่านก็เป็นประเด็นไปไปมามา ไม่ชัดเจนกับวนเวียนอย่างเนี้ย หรือเอาแต่ใจ พอ พอคุณไม่ง้อไม่ตามเขาก็ทักมา แต่ก็กลับมาก็ยังเหมือนเดิม แม่หมอว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ เด็กถือถ้วยค่ะ ทะเลจะกลืนเขาแล้วนะ เขายัง คนคนนี้วางแผนที่อยากมาง้อคุณ หมอพูดเลยนะ เขาไม่อยากจบไม่อยากจากนะคะ ถ้าเป็นประเด็นอะไรก็ตาม เขาไม่เคยยอมรับผิด แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาน่าจะเริ่ม เริ่มแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มที่จะอ่อนโยนลง เริ่มจะรู้แล้ว คุณก็ไม่ยอม นะคะ ถ้าเขาผิดเขาก็เริ่มแล้วค่ะ ที่จะต้องยอมคุณแล้วอะ ถ้าเขาอยากได้คุณคืน บางคนคุยกับคนอายุน้อยมากๆนะคะ ทุกคนห่างกันกี่ปีอ่านตามหน้าไพ่เลย ห้าปี หกปี แปดปีบวกขึ้นไป นะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ คุณกับเขาน่าจะบล็อกกันไปหรือปิดกั้นไม่คุย แน่นอนละค่ะ เขาอาจจะทำคุณ คุณเสียใจไว้มาก แม่หมอว่าคนคนนี้พยายามรวบรวมความกล้าที่จริงคุณนั่นแหละยังเป็นที่หนึ่งยังอยู่ในใจ ยังอยู่ในใจเขาไม่น่าเชื่อเนาะ บางทีคนเจ้าชู้ เจ้าชู้แต่ว่า เออนะคะ แต่มีคุณเท่านั้นเป็นที่หนึ่ง แต่แน่นอนละค่ะว่าเป็นที่หนึ่งมันต้องมีที่สอง สาม สี่แบบนั้นนะคะ เราคงไม่ต้องการ เราต้องการหนึ่งเดียวค่ะทุกคน คนคนนี้ทำผิดอะไรไว้ แต่แม่หมอว่าเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้ อยากจะง้อคุณมากๆ กำลังหาวิธีพูดวิธีง้ออยู่ นะคะ หรือความรักของเขาถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะ ถ้าท่านใดเพิ่งเข้ามาฟังแล้วเป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดนานแล้วหมอ เก้าเดือนบวกไปละ ตอนนี้ฉันมีชีวิตที่โอเคและอยู่ได้ละ รักตัวเองมากขึ้น ไพ่เนี่ยคือเขาอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้เหมือนเขา นะคะ เป็นความรักที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง หรือเป็น The Devil เนี่ยดวงมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แต่แน่นอนความรักของเขาก็ไม่ได้ราบรื่น มีปัญหาพ่อแง่แม่งอนแม่เข้าใจ เอาแต่ใจ แต่เขาก็หนักเหนื่อยเพื่ออีกคนนึง แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาคงได้เรียนรู้สัจธรรมแล้วล่ะ นะคะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหามีความไม่เข้าใจ นะคะ ช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณ สืบส่องแต่คุณ มาอ่านใจเขาดีกว่าค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรคุณบ้าง คนที่คุณนึกถึงคนที่อยู่ในใจ นะคะ สิบดาบค่ะใบแรกเลย เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องมีปัญหาไม่เข้าใจกัน ความสัมพันธ์นี้มันจะเหนื่อย สิบดาบ หรือเจ็ดดาบขึ้นมาก่อนอันนี้และสิบดาบ คือ เขาคิดว่าเขาทำคุณไว้เจ็บแสบมากๆนะคะทุกคน แล้วแต่เรื่องราวของแต่ละคนนะแต่สิบดาบมันเต็มแม็กแล้วอ่ะ เช่นอะไรหมอเห็นไหมคะ ดาบมันแทงข้างหลังเนี่ย ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณไว้นะ แทงข้างหลังคุณ คุณให้ความรักความซื่อสัตย์เดมเพลสกับควีนเหรียญ เขาให้ได้กลับมาคือความ ความเสียใจความเจ็บปวด นะคะ แล้วก็ห้าดาบไม่เคยยอมรับผิดใดๆด้วยที่ผ่านมา เขาว่าไม่ยอมรับผิด นะคะหรือเขาคิดว่าณเวลาที่เราทะเลาะกันตอนนี้คุณก็น่าจะเป็นคนที่ดื้อคนนึง นะคะก็คือชอบเอาชนะเหมือนกันถึงไม่ติดต่อมาแบบนั้นได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเขาแบบดื้ออยู่คนเดียวคุณยอมมาตลอดเขาคงรู้ตัวแล้วค่ะ รู้ค่ะเพราะว่าห้าถ้วยขึ้นมาแล้ว <coughs> เห็นไหมคะหมอมินว่าถ้าเขาเป็นคนดื้อเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขาทำคุณไว้เยอะ หรือทำอะไรไม่ดีคุณน่าจะทำมาเยอะตอนนี้เขาก็คงจะมานั่งเสียดายในใจลึกๆอ่ะคุณเห็นไหมคะ ห้าถ้วยนั่งนะซันคุกเข่านั่งซันเข่าพวกนี้ถ้วยคืออารมณ์ความรักความรู้สึกที่มันล้มมันพังไปเขาเสียดาย ถามว่าเขามีเสน่ห์ไหมเขาก็มีอ่ะมีคนมานะคะแต่เขาก็ไม่ไม่ได้มองใครนะเหมือนเขาตอกย้ำความรู้สึกเขาเจ็บปวดและเสียใจลึกๆเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเอาง่ายๆคิดถึงคุณอยู่และนึกถึงสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทำผิดนะคะ ในเรื่องราวที่ผ่านมานั่นแหละ เสียดายเสียใจนะคะสามเหรียญ จับพู่กันเขียนคืออยากพูดอยากคุยอยากทักทายคุณมาแต่ถ้าปิดกั้นมีกำแพงถ้าเขารู้จักคุณทางเพื่อนทางสายงานอะไรก็ตามเขาอาจจะถามข่าวเกี่ยวกับคุณทางเพื่อนทางงานสืบส่องทางอื่น อยากรู้ยังอยากเห็นอยากอยากกลับมาปรับความเข้าใจ นะคะ คุณฝากแมวไว้กับเขาไหมหรือ นะคะ บางทีเขาอาจจะหาข้ออ้างมาพูดมาคุยกับคุณก็ได้นะถ้าคุณ นะเลี้ยงสัตว์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หกเหรียญค่ะความรักความสัมพันธ์นี้บางท่านทั้งมีเรื่องประเด็นเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หกเหรียญสำหรับนี้นะคะหนึ่งหนึ่งเดียวที่จะให้เนี่ยในความรักความสัมพันธ์คนนี้อยากกลับมาเป็นคนที่ให้คุณบ้างถ้าคุณเคย support ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียวนะคะความจริงใจความซื่อสัตย์ นะไม่ได้ทำให้คุณเสียใจดูเวอร์คนเกิดวันเสาร์บางท่านไม่คุยกับคนทางไกล คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐหรือคนละประเทศต่างชาติ หรือคนไทยที่ไปทำงานในองค์กรไกลๆต่างประเทศก็ได้ค่ะ มันสิ้นสุดของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความรักนี้เมื่ออยู่ใกล้กันเนี่ยมันบางคนเราทำอะไรให้หลายๆอย่างเขาไม่เคยมองเห็น หรือแม้แต่อะไรที่เราทุ่มเทให้เราขอโทษไปๆเขาก็ไม่เคยเห็นสิ่งที่เขาผิด นะคะทุกคนพอห่างกันพอนิ่งกันไปหรือแม้แต่จบก็ได้อะ มันจะเกิดกระบวนการตกตะกอนความคิด The World เป็นไพ่ major สุดท้ายถ้าอย่างนั้นเขาไม่นั่งเสียใจไพ่พวกนี้อ่านต่อเนื่องและโยกกันนะคะ เริ่มคิดได้เริ่มรู้สึกผิดเริ่มรู้สึกเสียใจเริ่มรู้สึกเสียดายอารมณ์ที่มันคิดเรื่องราวต่างๆมันก็ผุดในหัวของเขา นะคะคิดถึง คิดถึงคุณคิดถึงสิ่งที่คำพูดสิ่งที่มันผิดพลาดอะไรก็ตาม สี่ดาบเขาคิดว่าถ้าทะเลาะกันเขาคิดว่าคุณอาจจะยังโกรธเขาอยู่ก็ได้ค่ะทุกคน คุณนิ่งแล้วนะนิ่งเพราะว่าสี่ดาบคือไพ่แห่งสภาวะมันนิ่งอยู่แล้วแต่ว่าไพ่เนี่ย ท่านเขียนให้ให้ให้อ่านได้มากขึ้นกว่าแปลว่าที่ผ่านมา หรือเรื่องราวเมื่อวานเนี่ยนะคะห้าหกวันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว ที่นิ่งไปก่อนที่จะนิ่งน่าจะมีเรื่องที่ต้องโกรธกันแน่นอนละค่ะ อยู่ๆเราคงไม่ลุกขึ้นมานะคะโกรธใครเราถูกไหมคะมันต้องมีประเด็นนั่นแหละนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณยังโกรธเขาอยู่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบก่อนเดี๋ยวเขาจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ แต่ตอนนี้แม่หมอว่าใจของเขาอ่ะก็วุ่นวายคิดแต่เรื่องของคุณ คิดถึงสิ่งที่มันผิดพลาดที่ผ่านมานั่นแหละค่ะอัศวินไม้เท้าค่ะทุกคน คนคนนี้ปกติเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะ แต่ถ้าอยู่กับตัวเองค่อนข้างเศร้าอ่ะคิดถึงคุณอยากเดินทางมาหาถ้าเขารู้จักบ้านช่องนะถ้าไม่รู้จักคืออยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารไพ่มันขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ อันนี้ขึ้นมาสองรอบแล้วนะทุกคนเนี่ยคนคนนี้นะคะอยากมาง้อคุณมากๆ อยากมาง้อคุณนะคะขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจคือเขาเนี่ยแหละ แล้วก็เอาแต่ใจหรือไม่ก็คือเขารักแต่ตัวเองไม่เคยให้อะไรคุณก็ได้ ตอนนี้น่าจะตื่นรู้ได้บ้างนะคะ Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคารนะคะเป็นคนเป็นคนเก่งนะคะ Emperor เนี่ยข้อดีของเขาดีมากๆ เขาคิดถึงคุณมากแต่ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆทัดโยกกับห้าดาบพวกเนี้ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นค่อนข้างๆเป็นคนที่งอไม่เก่งงอไม่เป็นนะคะฟอร์มเยอะแล้วก็แล้วก็อีโก้ด้วยอะไรพวกนี้นะคะ Hanged Man ค่ะ สภาวะที่มันนิ่งไปเนี่ยแม่หมอว่าเขาพยายามแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าเขาเป็นคนเอาแต่ใจเขาพยายามแก้ไขนิสัยตัวเองนะ Hanged Man เนี่ยนะ King ถ้วยบางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเขารักคุณค่ะทุกคนเขาคิดถึงคุณมากๆด้วยตอนนี้ค่ำคืนนี้มีใครที่คิดถึงคุณมากๆ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ คุณทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือคุณทำให้เขานึกถึงความสุข ความมีสีสัน แล้วก็ความรักที่อบอุ่นนะคะไพ่พวกเนี้ยไพ่ The Sun นะคะแน่นอนล่ะเขามองคุณในแง่ด้านดีมากๆ แง่บวกนะคะด้านที่ทำให้เขามีความสุขใจนะคะทุกคนมีอะไรที่ชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ หรืออย่างน้อยชีวิตจิตใจของเขามีความสุข มีพลังใจมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาคิดถึงคุณแล้วมันเป็นเป็นด้านดีๆนะคะเก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน หรือเก้าถ้วยบางคนมันเป็นรักซ้อนหรือเปิดเผยอะไรไม่ได้หรือเปล่าหรือเขาเป็นคนมีตัวเลือกเยอะ บางคนเจอคนทั้งมีเสน่ห์มีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างแบบมีคนติดตามเยอะๆนะคะหรือเป็นคนที่โดดเด่นนะคะจนทำให้เขา The Sun The Emperor บวกห้าดาบบวก Hanged Man ไปเนี่ยทำให้เขาลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างในบางช่วงนะคะแต่ตอนนี้เขานั่นแหละที่เป็นคนที่มานั่งเสียดายเสียใจนะเพราะคุณก็ไม่แคร์เหมือนกันละตอนนี้นะคะทุกคนคุณเจ็บมาเยอะไง ควีนถือไม้เท้าเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง เก้าเหรียญค่ะ คุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเขาถ้าเขาคิดว่าเขาเคยมั่นใจอะไรหลายอย่างทั้งมีเสน่ห์มีเงินมีทอง นะคะ ใครก็ได้คนมาหาเยอะแยะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเก้าเหรียญมันไม่เต็มนะคะทุกคนไม่มีใครอบอุ่นและสุขใจเท่าคุณแบบนั้นนะคะหมายถึงใจที่เติมนะคะ เออแต่แน่นอนแหละตอนนี้เขาคุณ คุณสตรองมาก คุณเข้มแข็งมากคุณน่าจะงอยาก นะคะ ขออีกหนึ่งใบอ่านใจ ชูดาบ ใจลึกๆอ่ะ นะคะอยากง้อคุณแต่แม่หมอเห็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาสื่อสารแล้วล่ะ นะคะคนคนนี้ต้องลดต้องรวบรวมความกล้าทั้งที่เคยทำคุณเจ็บแล้วตัวเขาก็ค่อนข้างมีอีโก้สูงมากๆนะมีมีหลายใบขึ้นมาแบบนี้ด้วยชูดาบ หรือเป็นเราก็ได้ที่เขากลัวคุณ คุณง้อไม่ได้คุณไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยแบบนั้นนะคะน่าจะง้อยากขึ้นก็ได้ ชีวิตของเขาตอนนี้โดดเดี่ยวมากๆเหงาคุณเห็นภาพไหมคะ ใบใบไม้ไม่มีแตกระแหง อยู่บนภูเขาน้ำแข็ง ความหมายที่ท่านจะสื่อหนึ่งนะคะถ้าเขาเคยมีเงินมีทองตอนนี้ก็น่าจะโดน เอ่อไปลงทุนไปมีคนไม่ได้รักเขาจริงใจโดน ปอกลอกนะคะ แต่กรณีบางท่าน ห้าเหรียญคือ ถ้าไม่ได้แปลว่าเรื่องเงินทองที่เขาไม่มีนะคะทุกคนกำลังมีปัญหาแปลว่าเขาโดดเดี่ยวเขาเหงาหรือเขาไม่ได้เคยเห็นคุณค่าของคุณคุณให้เต็มๆแต่เขาให้มาแค่ครึ่งๆกลางๆ แม่หมอบอกเลยชีวิตของเขารู้สึกโดดเดี่ยวเหงามากๆคนมีอีโก้ก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะคะ อ๋อ คุณน่าจะไม่เอาแล้วคุณเขากลัวคุณมากกลัวใจคุณมาก หรือท่านใดเป็นพ่อแง่แม่งอนคือคิดถึงกันมากๆช่วงเวลานี้โดดเดี่ยวเหงามากๆแต่ไม่ง้อกันเพราะชอบเอาชนะกันก็ได้ สุดท้ายละนะคะทุกคนเขาอยากบอกอะไรคุณ ในค่ำคืนนี้นะคะ ใบแรกเลย เขารู้สึกเหงามากๆรู้สึก อะไรก็ตามที่มันมาเกาะกินหัวใจเขาคือความเหน็บหนาวคือความเหงาคือความโดดเดี่ยว เห็นไหมคะบนภูเขาน้ำแข็ง สภาวะเห็นไหมรอบรอบข้างมันมืดแต่มันยังมีแสงสว่างแปลว่าเขาเริ่มคิดได้เริ่มตื่นรู้แล้วอะ ตื่นรู้จากสภาวะที่คุณอาจจะเริ่มห่างไปคุณเอาจริง หรือไม่มีคุณแล้วแบบนั้นนะคะ อืม แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงหมอมินว่าไม่ต้องไป เอ่อไม่ต้อง ต้องจบต้องจากต้องห่างแบบนี้ก่อนก็ได้นะแม่หมอว่าจงเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรา หรือคนที่เรามีอยู่ที่เขาดีๆกับเรานะคะ หนึ่งดาบค่ะทุกคน คุณใจแข็งมาก เขาอยากเคลียร์ใจก็ได้นะใบนี้นะคะแต่แน่นอนล่ะเขาก็กลัวใจคุณ เขาอยากบอกคุณว่าถ้าที่ผ่านมามันมีประเด็นอะไรถ้าคุณกับเขานิ่งเงียบกันไปเขายังไม่เคยวางคุณเลยเขายังถือคุณไว้ในมือแนบกับอกด้วย เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้จะทักคุณมา หรือเขาบอกว่า บางทีเขาอายุเยอะก็จริง หรือเท่าคุณก็จริง แต่นิสัยเขาทำตัวเหมือนเด็กไม่ได้คิดถึงจิตใจคุณเวลาทำอะไร หกถ้วย คนเดิมๆ คนเก่าๆ จะหวนคืนในเวอร์ชั่นแบบใหม่ อ่า คุณน่าจะเข้าถึงยากค่ะ ช่วงนี้ง้อยาก เขากลัว เขารักคุณค่ะทุกคน The Fool ชีวิตของเขา จนถึงจุดนี้ The World กับ The Fool นะคะ The Fool เป็นใบ Major ใบแรกถึง The World เขาผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เขารู้แล้วว่าอะไรที่มันดี มัน มันไม่ดีต่อใจเขา หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนอะไร สอนอะไรเขาได้เยอะ คุณก็เหมือนกันนะคะ เนาะ นะคะ เขาทำอะไร เราก็รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะตื่นรู้ช้า เขาอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ มีคนที่อยากเข้ามา มีตัวตนและง้อคุณนะคะ ทุกคนเขารักคุณ นะคะ คนที่เคยหันหลังจากคุณไป หรือแม้แต่คุณที่หันหลังได้ด้วยนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหันหลัง คุณเห็นไหม เราทุ่มเทอย่างหนัก จู่ๆเราหันหลัง เราแปลว่าเราถูกบีบคั้นทางจิตใจมากๆ คุณคือความสุขของเขา ถ้าเป็น The Fool หมายถึง คนที่ล่องลอย ไม่มีแก่น ไม่มีสาร ไม่ไปเรื่อยๆนะคะ หมายถึงใจก็ได้นะ แต่ตอนนี้อยากมีหลักยึดคือคุณ นะคะ เขาไม่สบายไหมทุกคน อ่ะ The Fool หรือ The World เห็นไหม ตกตะกอนความคิดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอว่าสิ้นสุดแล้ว เขา เขาอยากมีคุณ ขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับการติดตามรับชมคลิป random ของหมอมิน ดูดวงส่วนตัวนะคะ รบกวนอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึง ก่อนจะทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ